อดีตภรรยาขอบคุณกรรชัย สุดท้ายความจริงก็ชนะทุกอย่าง กลายเป็นประเด็นร้อนสนั่นวงการบันเทิงขึ้นมาทันทีสำหรับกรณีของกระต่ายพรรณนิภากับไพบูลย์แสงเดือนออกมาเปิดใจรับว่ามีลูกด้วยกัน พร้อมทั้งบอกด้วยว่าเกิดจากความรักทั้งสองคน และครูไพบูลย์ก็ได้เคลียร์ประเด็นกับอดีตภรรยาที่เลิกกันไปแล้ว สาม ปี ล่าสุดวันนี้ สาม สิงหาคม หกสี่ อดีตภรรยาครูไพบูลย์ได้ออกไปร่วมรายการโหนกระแสโดยโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กและรูปภาพคู่กับหนุ่มกรรชัย พร้อมระบุข้อความว่าขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยและทีมงานโหนกระแสทุกท่าน ทนายเกิดผล ขอบคุณทางเพจมัทุศรตลาดล่างอัปเกรด ขอบคุณแอดมินที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วเตือนสติว่าให้เอสู้เพื่อตัวเอง ความจริงเอไม่คิดที่จะพูดแล้ว เอกลัวจะเจ็บแบบสามปีก่อน แต่เพราะได้กำลังใจจากทางเพจและเพื่อนๆ แล้วก็คนรอบตัว เพื่อนทุกคนปกป้องเรา แต่เราทำไมไม่ออกมาปกป้องตัวเอง ตลอดสามปีที่ผ่านมาเจ็บแค่ไหน อดทนเก่งแค่ไหน สุดท้ายความจริงก็ชนะทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างมัน ขอแค่เราได้พูดความจริงบ้าง ต่อไปนี้จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก ไม่ขอจองเวรกับใคร แฮชแท็ก หลุดพ้นสักทีนะตัวฉัน ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ